สภาวะต้องสงสัยในวันนี้มันมีภาพสองภาพที่จะต้อง ร่วมกันหาคำตอบปลายทางให้ได้ สภาวะหนึ่งเป็นสภาวะการเมืองที่เรียกว่า เป็นการเมืองในสายตา สภาวะหนึ่งเป็นสภาวะการเมืองนอกสายตา สภาวะการเมืองในสายตาในขณะนี้เนี่ยพี่น้องประชาชนทุกคนคงเห็นองคาพยพของความเป็น รัฐบาลเศรษฐาได้อย่างชัดเจนนะ และองคาพยพแบบนี้เนี่ยองคาพยพเหล่านี้โครงสร้างเหล่านี้ก็ทำให้เห็นได้ว่าสถานะของคุณเศรษฐาเนี่ย ก็ ไร้ศักยภาพในการที่จะดำรงความเป็นตัวตนของตนเองมากขึ้นไปทุกที สภาวะในขณะนี้เนี่ยมันจะเป็นมากกว่านอมินีแต่สภาพเนี่ยมันจะกลายเป็นร่างทรง นะครับ ในขณะเดียวกันสภาวะทางคณะรัฐมนตรีเนี่ยนะครับก็จะเกิดสภาวะซ้อนของคณะรัฐมนตรีภายใต้ การบริหารงานของรองประธาน ในเรื่องของยุทธศาสตร์ ซอฟต์พาวเวอร์ใช่ไหมคุณเศรษฐาเป็นประธานแต่อุ๊งอิ๊งเป็นรองประธาน แล้วก็เข็นครม.เข้าไปมากกว่าครึ่ง ฉะนั้นเราจะเห็นกลไกการทำงานต่างๆเนี่ย มันมีความสลับซับซ้อนมันมีความเชื่อมโยงมันมีการบังหน้าบังหลังกัน แต่ทั้งหมดภาพที่ชัดเจนทั้งหมดเนี่ยก็คือเครือข่ายและก็ระบอบทักษิณเนี่ย กำลังเดินหน้าอย่างเต็มสูบ ระบอบทักษิณเดินหน้าอย่างเต็มสูบแน่นอนส่งผลให้ความคิดของพี่น้องประชาชนนั้นเนี่ยมีความหลากหลายหลายคนอาจจะชื่นชอบผลงาน แต่สิ่งหนึ่งก็ต้องชวนกันคิดว่าหลากหลายผลงานที่เกิดขึ้นนั้นเนี่ย นะครับมันเกิดขึ้นพร้อมๆกับการอาศัยผลงานอาศัยโครงการเนี่ย เต็มไปด้วยการทุจริตคอร์รัปชัน และการทุจริตคอร์รัปชันนั้นเนี่ยก็เชื่อมโยงมาตั้งแต่ ไม่ว่าจะเป็นทักษิณไม่ว่าจะเป็นสมัยสมัครสมชายจนกระทั่งมา ยิ่งลักษณ์ นะครับ ในช่วงระหว่างการบริหารงานแบบนี้เนี่ยมันก็มีการจุดระเบิดอารมณ์ทางสังคมออกมาเป็นระยะระยะ ในขณะเดียวกันมันก็ไปจุดชนวนให้เกิดการรัฐประหารขึ้นมา นั้นสภาวะแบบนี้เนี่ยมันจะเป็นสภาวะที่ท้าทายสังคมว่า กระบวนการในการบริหารแบบระบอบทักษิณนั้นเนี่ย มันจะวนกลับมาหรือเปล่า ในขณะเดียวกันก็มีการท้าทายเชิงสังคมแต่เป็นการท้าทายในเชิงของการ เบี่ยงเบนประเด็น คือหลายคนอาจจะมีการตอบโต้ข่าวนี้นะครับแต่ผมมองว่าการที่ เศรษฐา <coughs> พูดสองเรื่องสำคัญสำคัญเนี่ยคือหนึ่งในระหว่างอยู่ต่างประเทศเนี่ย มีการส่งสัญญาณว่าการบริหารราชการแผ่นดินนั้นเนี่ย จะบริหารโดยไม่ยึดถือรัฐธรรมนูญและระเบียบบริหารราชการแผ่นดินเป็นหลัก แต่จะไปอาศัยกฎหมายเล็กๆว่าด้วยความลับของทางราชการมาใช้ในการบริหารประเทศ นี่เป็นเรื่องสำคัญ นะครับว่าทำไมเรื่องแค่นี้จึงต้องส่งสัญญาณจากต่างประเทศ ทำไม ไม่พูดกันในเมืองไทยนะครับอันนี้เป็นสัญญาณใหญ่ในทาง เท่ากับว่าในขณะนี้เนี่ยเราจะเจอการบริหารประเทศแบบระบบ CIA แบบองค์กรอาชญากรรม องค์กรจารกรรมต่างๆพวกนี้คือใช้วิธีการปิดลับ แน่นอนสัญญาณการปิดลับอันนี้ฟังดูเหมือนจะใช้กับคณะรัฐมนตรีแต่แน่นอนว่าการใช้อำนาจต่างๆก็จะเชื่อมโยงไปถึงหน่วยงานต่างๆควบคู่กันไปด้วยอย่างเรียกว่าปฏิเสธไม่ได้ ฉะนั้นนี่จึงเป็นเรื่องที่น่าสนใจการเมืองในอนาคตว่ามีความสำคัญมากน้อยขนาดไหนจึงต้องรีบสั่งข้ามประเทศว่าต้องใช้การบริหารราชการแบบปิดลับ อันที่สองการสร้างประเด็นว่าเอาทักษิณมาเป็นที่ปรึกษา ถ้ามองถึงสาระสำคัญความจำเป็นในขณะนี้ต้องบอกว่าไม่มีความจำเป็น ฉะนั้นสังคมต้องคิดว่าทำไมถึงจุดประเด็นนี้ออกมาเพื่อเบี่ยงเบนสถานการณ์อะไรหรือเปล่า แต่ถ้าดูล่องรอยเนี่ยเขาจะกลับมาเมืองไทยงานแรกที่จะกลับมาเมืองไทยแน่นอนจะต้องเป็นงานเรื่อง ดิจิตอลวอลเล็ต ฉะนั้นดิจิตอลวอลเล็ตเนี่ยความขัดแย้งการสวนทางข้อมูลทางวิชาการทางสถานะการเงินความซุ่มเสี่ยงต่างๆถูกแย้งออกมาอย่างเป็นรูปธรรมและชัดเจนผ่านผู้ว่าธนาคารแห่งประเทศไทย
ครับ
อันนี้ก็จึงเป็นเรื่องที่จะมีความละเอียดอ่อนแน่นอนว่าคำสั่งการบริหารราชการแบบปิดลับก็จะครอบคลุมมาถึง ผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยด้วย ในขณะเดียวกันหากจะดึงสถาบันการเงินอื่นๆธนาคารอื่นๆเข้ามาด้วยเนี่ยก็จะถูกบริหารแบบปิดลับไปด้วย ฉะนั้นโครงการอันนี้เนี่ย การวิพากษ์วิจารณ์การวิเคราะห์ว่าจะเกิดความเสียหายจะเกิดความซุ่มเสี่ยงหรือบางประเด็นที่จะซุ่มเสี่ยงต่อกฎหมายเนี่ยนะครับก็จะไม่ถูกนำเสนอข้อมูลอย่างเปิดเผย ในประเด็นที่ว่าประชาชน จะได้รับรู้จะได้ตรวจสอบจะได้ คัดค้านได้นะครับ นี่ก็ แสดงว่ากลับมาการบริหารประเทศ จะเป็นไปแบบนี้นะครับแล้วก็สร้างประเด็นเบี่ยงอื่นๆให้สังคมไปสนใจเรื่องอื่นอย่างน้อยที่สุดในขณะนี้ก็คือเรื่องของ การที่ทักษิณจะมาเป็น ที่ปรึกษาหรือมามีส่วนร่วมในหน้าที่การงานนะครับ อีกประเด็นหนึ่งก็คือว่าในขณะนี้เนี่ยเรา มองเห็นการ เรียกว่าการสูญเสียความชอบธรรม ของพรรคเพื่อไทย ถ้าพูดถึงพรรคเพื่อไทยก็ต้องพูดถึงระบอบทักษิณไปด้วย ในขณะเดียวกันผลการเลือกตั้งเราก็เห็นการสูญเสียความชอบธรรมในการเคลื่อนต่อของระบอบสามปอไม่ว่าจะผ่านพรรคพลังประชารัฐผ่านพรรครวมไทยสร้างชาติ
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นตัวที่ทำให้เห็นว่า ความต้องการที่แท้จริงของประชาชนนั้นเนี่ย มันคืออะไรกันแน่นะครับและประเทศมันควรจะเดินบนทิศทางไหนนี่เป็นการเมืองในสายตานะว่าเป็นการเมือง ที่นักการเมืองจะไปทางหนึ่ง ประชาชนก็ จะไปทางหนึ่ง นี่เป็นการเมืองในสายตาที่มองเห็นร่องรอยความไม่ลงตัวแล้วก็จะนำไปสู่ความ ขัดแย้ง จากสภาวะอย่างนี้เนี่ยมันทำให้มองเห็นว่าในขณะนี้ความเป็นรัฐบาลเนี่ยความชอบธรรมมันน้อยมาก ฉะนั้นการเคลื่อนตัวเนี่ยนะครับไปสู่ในเรื่องของโครงการต่างๆเนี่ยก็จะถูกตรวจสอบอย่างมาก แต่ประเด็นสำคัญเนี่ยมันจะถูกยกไปอยู่ในเรื่องของการ ร่างรัฐธรรมนูญ เพราะรอบนี้เนี่ยเสียงว่ารัฐบาลต้นทุนต่ำรัฐบาลไม่ชอบธรรมตบัดสัตว์โกหกต่างๆพวกนี้นะครับ มันจะถูกส่งผลไปในเรื่องของรัฐธรรมนูญเพื่อจะไปตอบสนองจัดสร้างโครงสร้างใหม่ให้สอดคล้องกับเจตนารมณ์ของประชาชนมากที่สุด แต่ในขณะเดียวกันมันก็มีภาพซ้อนในเชิง ที่ ภาคประชาชนทั้งหลายเนี่ยต้องการความ อะไร ความซื่อสัตย์สุจริต มากขึ้น นะครับในขณะเดียวกันถ้าเอาผลโพลทั้งหมดมาจนถึงวันนี้มาประกอบกันเนี่ย ที่สรุปได้ง่ายๆก็คือว่าวันนี้ ความต้องการของพี่น้องประชาชนเนี่ยต้องการผลสัมฤทธิ์ทางการเมืองการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนะครับมากกว่าโครงการประชานิยมเฉพาะหน้า ไอ้ภาพแบบนี้เนี่ยมันทำให้เห็นได้ว่า ในแง่ของภาพรวมทางการเมืองเนี่ย ทำให้มองได้ว่าประชาชนเนี่ยเริ่มจะมองภาพรวมทาง การเมืองเนี่ยออก แต่ว่า มันจะมีปัญหาอยู่ที่ว่าประชาชนจะตัดสินใจบนพื้นฐานประโยชน์ข้อไหน ประโยชน์ประเทศชาติโดยรวมประโยชน์ในเรื่องของการเมืองการปกครองหรือ ประโยชน์ของประชาชนซึ่งจะเป็นตัวทิศทางที่เดินต่อไป แต่จากสภาพที่มันสูญเสียความชอบธรรม ทั้งระบอบสามปอระบอบทักษิณ และภาพในขณะนี้ยิ่งตอกย้ำเข้าไปใหญ่เนี่ย ฉะนั้นในขณะนี้สิ่งที่มันเกิดขึ้นตามมาในขณะนี้เนี่ยเราจึงเห็นการ เช็คบิน ของหน่วยงาน ขององค์กรอิสระองค์กรประกอบรัฐธรรมนูญต่างๆและเห็นภาคประชาชนบางคนเนี่ยเคลื่อนเข้าไปสู่การ ตรวจสอบมากขึ้น ฉะนั้นทิศทางของรัฐบาลชุดนี้เนี่ยหรือการดำรงอยู่ของรัฐบาลชุดนี้เนี่ย ถ้าสภาพการเป็นแบบนี้ก็จะไม่ค่อยสัมพันธ์กับพรรคก้าวไกลเท่าไหร่นั่นหมายความว่าศักยภาพของพรรคก้าวไกลที่จะโค่นล้มรัฐบาลหรือจะทำงานกับรัฐบาลตรวจสอบอย่างจริงจังเนี่ย ก็ดูจะเป็นเรื่องที่ไม่น่าจะจริงจัง เพราะว่าการจัดการแบบนี้เนี่ยก็จะมีผลทั้งสองพรรคไม่ว่าจะเป็นพรรคเพื่อไทยเองพรรคก้าวไกลเอง ถึงที่สุดความเป็นรัฐบาลของพรรคเพื่อไทยจะอยู่ได้ สั้นได้ยาวเนี่ยจะขึ้นอยู่กับเครือข่ายของกลุ่ม อำนาจเก่า